โอ้ โดนนะครับ โดนไป2 ขวดเลยนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบที่ช่องเตชินท์ยี่หวาFamily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่วงน้องเตชินพาทำ EP 1กันนะครับ น้องเตชินจะพามาทำยางหนอนหรือว่ายางเป้ากันนะครับ เอาไว้สำหรับดีดขวดดีดเป้าหรือว่าดีดจิ้งจกที่เข้ามารบกวนภายในบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมียางมัดแกงจำนวน 15 เส้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอายางสีๆมาน้องเตชินนะครับ เราจะแบ่งยางทั้งหมดเป็น 5 กองนะครับ กองละ 3 เส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ เราต้องใช้หัวแม่เท้าของเราในการทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอายาง 3 เส้นนี้นะครับ มาคล้องที่หัวแม่เท้าของเรานะครับ จับดึงเอาไว้นะครับ จากนั้นก็เอายางอีก 3 เส้นมานะครับ เอามาคล้องกันแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เอาด้านซ้ายสอดไปที่ด้านขวานะครับ จากนั้นก็จับทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ดึง ได้เลยนะครับ สองเส้นนะครับ จากนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิมกันนะครับ ยางกลุ่มที่3มาสอดกับกลุ่มที่2แล้วเราก็นำทางซ้ายสอดไปทางขวาแล้วเราก็จับทางซ้ายแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็นำยางกลุ่มที่4มาสอดกับกลุ่มที่3นะครับ จากนั้นเราก็นำซ้ายสอดไปทางขวานะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึง จากนั้นเราก็ถอดออกมาจากหัวแม่เท้าของเรานะครับ แล้วเราก็นำจุดกลางมาคล้องกับหัวแม่เท้านะครับ แล้วก็หมุนจากทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายนะครับ สลับกันไปแบบนี้หลายๆรอบนะครับ แล้วเราก็ยืดไปด้วยนะครับ ยืดยางแต่ไม่ต้องยืดแรงนะครับ เดี๋ยวยางเราขาด แล้วเราต้องเริ่มใหม่นะครับ ยืดนะครับ ขั้นตอนทำแบบนี้ก็จะทำยากนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จับทั้งสองด้านเอาไว้นะครับ จับยากนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ยางกลุ่มที่5กลุ่มสุดท้ายนี่นะครับ มาสอด ทำเหมือนเดิม ของขั้นตอนแรกนะครับ สอดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ เอานิ้วชี้นี่นะครับ สอดเข้าไป ตรง บ่วงทางด้านขวานะครับ แล้วเราก็ ดึงนะครับ แล้วเราก็ถอดออกมาครับแค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ยางเป้าหรือว่ายางหนอนของเรานะครับเดี๋ยวน้องเตชินจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับยางหนอนหรือว่ายางเป้าของน้องเตชินนะครับ เดี๋ยวน้องเตชินจะมาลองยิงใส่ขวดน้ำตรงนู้นกันนะครับ เพื่อนๆต้องเล่นด้วยความระมัดระวังกันนะครับ อย่ายิงใส่ตาหรือยิงใส่คนอื่นนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เราก็จับ ยางเป้าของเราไว้นะครับ แล้วเราก็เอานิ้วชี้เนี่ยครับ สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ ยืดนะครับ ยืดแล้วก็เล็งใส่เป้าที่เราต้องการยิงนะครับ แล้วก็ ยิงได้เลยนะครับ นัดแรกน้องเตชินยิงไม่โดนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนัดที่สองกันเลยนะครับว่าน้องเตชินจะยิงโดนนะครับ น้องเตชินจะยิงนัดที่สองนะครับ โอ้ โดนนะครับโดนไปสองขวดเลยนะครับ แล้วขวดสุดท้ายน้องเตชินจะมายิงให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ เล็งได้แล้วก็ ยิงเลยครับ นัดสุดท้ายน้องเตชินไม่โดนนะครับโดนแต่นัดที่สองครับ โดนแต่นัดที่สองครับ สำหรับคลิปนี้น้องเตชินก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้า EP 2 น้องเตชินจะพามาทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จะดูเนี่ย